ก็ก็โยให้สวัสดีด้วยนะอยู่กับผม n.nirnon TV กันนะในวันนี้เราจะมา สอนใส่รูปนะ อยากให้อยากให้คนตามเยอะๆนะ อย่างแรกเรากดเข้าไปที่ Google อย่างที่สองเรากดเข้ามานี้นะ กดกด สตูดิโอผู้สร้างนะฉุบแล้วก็ แบบนี้ใช่ไหม ขั้นแรกมันจะอยู่หน้าตรงเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอสักครู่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  อยู่แบบนี้ใช่ไหมให้เราไปกดไปกดที่ช่องนะ กดที่ช่องเสร็จ ปรับ รอรอ รอฉันรอเธออยู่ อย่างที่สองนะ อย่าไปสนภาพพวกนี้นะ แล้วก็อย่างที่สองเราไปกดการสร้างแบรนด์นะ อ่านถูกหรืออ่านผิดช่างแม่นะเนี่ย โอเคนะ กดเข้าไปชุบ การสร้างแบบ แบรนด์แหละถูกแล้ว เรากดไป เพิ่ม เพิ่มลายน้ำอะ กดตรงนี้เลยนะ น่าเราคุณรู้อยู่แล้วเราไม่ต้องวงกลมให้ก็ได้ ชุบกดเสร็จ เลือกโปรไฟล์ กดเลือกโปรไฟล์ แล้วก็ ถือ กดเลือกโปรไฟล์ เลือกรูปอะไรก็ได้ที่ต้องการอย่างเช่นรูปผมหน้ากูนี่หว่า เกี่ยวอะไรกับหน้ากูวะ นี่คือช่องผมนะไม่สนอะไรมาก ชุบอยู่ไหนอยู่ไหนวะ เนี่ยรูปภาพ หรือเอารูปนี้ดีเลือกไม่ถูกลองไปสักรูป แล้วก็กดไปที่บันทึกเลย อย่างที่ อย่างที่คุณจะเห็นคือมันจะขึ้นรูปแบบนี้ให้แล้วคุณก็กดบัน นี่เห็นไหมครับมันจะกดสร้างนะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับสัตว์ ทำไมเราไม่เขียนว่า YouTube เลยวะ เจอในเจอที่สุดๆเนี่ย เกี่ยวอะไรกับลูกดู โอเค อันที่สองแล้วก็ เออกดอะไรต่อวะ อ่ะ YouTube ซึ่งผมมันสเปกกากผมไม่ได้อยู่ใกล้เน็ตหรอก ถ้าอยู่ใกล้เน็ตผมเน็ตเร็วมาก เดี๋ยวจะไปลองดูนะ นะครับ กดไปที่ช่องเราเองก็ได้ไม่ต้องไปสนมันหรอก ยี่สิบเก้าคนผู้ติดตามเกี่ยวเลย ขอป้าขอป้า นี่ผมจะเปลี่ยนรูปแต่ผมไม่มีปัญญาเปลี่ยนขี้เกียจ ขี้เกียจ ขี้เกียจชิบหาย เดี๋ยวรอเครื่องมันกาก เครื่องมันกาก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  นี่ ที่เรากดเข้าไปในนี้นะ นี่ผมอยู่คนเดียวนะ ก็เลยแอบเล่นหน่อยนะ เดี๋ยวรอแป๊บ กดไปที่ช่องไหนก็ได้ที่เราทำนะ อย่างเร็วจีด้วยยี่สิบแล้ว โอ้ยเครื่องที่สิบหก แล้วก็เห็นมันขึ้นมา ใช่หรือไม่ นี่ไง กด subscribe อยู่ไหมเพน นี่ไงคุณเห็นยังครับ อยู่ตรงนี้เลยเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะเดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยน เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนมันไปเกี่ยวอะไรกับรูปนี้วะรู้สึกมันแปลกๆวะ โอ้พระเจ้านี่เห็นยัง อยู่ตรงนี้เลยล่ะ โอเค ผมมาสอนแค่นี้แหละแค่นี้ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ไว้ด้วยเพื่อกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่เยอะนะแค่นี้ขอลาไปก่อนบาย